วันนี้มาแนะนำเมนูอาหารเช้าแบบทำง่ายสไตล์ healthy กันค่ะ เราชอบทำ French toast ทานตอนเช้ามากๆ ท็อปปิ้งด้วยผลไม้สดอร่อยสุดๆ ค่ะเพราะเพิ่งได้ item อีกตัวเป็นตัวช่วยรักษาวัตถุดิบให้สดและใหม่อยู่เสมอ นั่นคือตู้เย็น Side by Side ของ Candy ค่ะทุกคน เขาช่วยเก็บวัตถุดิบได้ยาวนานขึ้น ช่วยยืดอายุการใช้งานวัตถุดิบของเราแน่นอนค่ะ และนอกจากอาหารที่ดีแล้วบางคนยังลืมเรื่องวัตถุดิบที่ทำต้องสดและต้องใหม่ตลอดค่ะ และ French toast มื้อเช้าของเราทำง่ายสุดๆเลยค่ะ ใช้ขนมปัง สอง แผ่น ไข่ไก่ สอง ฟอง เติมนมสดนิดหน่อย สเปรย์น้ำมันบนกระทะบางๆ เอาขนมปังไปชุบกับไข่ที่เราเตรียมไว้ เอาไปทอดในกระทะเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ และท็อปปิ้งด้วยผลไม้สดตามความชอบของเราค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาน่าทานมากทุกคน ผลไม้ก็สดมากๆ ทั้งที่ซื้อมานานแล้วค่ะ ยกความดีความชอบให้ตู้เย็นล้วนๆเลย ตู้เย็นของ Candy เขามีระบบควบคุมอุณหภูมิ ด้วยระบบดิจิตอลแบบ touch screen มี multi airflow กระจายลมได้ สามร้อยหกสิบ องศา ยังช่วยประหยัดพลังงานมากกว่าปกติ รับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ใช้งานง่ายดีไซน์สวยเข้ากับบ้านที่สุดเลยค่ะ